หนึ่งของจิตอาสาซึ่งเป็นผู้ที่เสียสละ อดตาหลับขับตานอนนะครับเพื่องานบุญงานกุศล เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงลงด้วยดี ครับเดี๋ยวคงจะรอท่าน พระเดชพระคุณพระราชญาณกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเข้ามาเป็นประธานใน การขอขมาครั้งนี้ นะครับขอกราบ นมัสการ จิตอาสามาครบหรือยังครับ เข้าไปทุกท่านเลยนะครับเป็นภาพ แห่ง บุญแห่งกุศลนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ร่วมบันทึกไว้ นี่แหละครับ การสั่งสมบุญการเป็นเนื้อนาบุญของพุทธศาสนา ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างแรงกล้า ส่งผลถึงลูกถึงหลาน ถึงครอบครัวของท่านนะครับ เดี๋ยวรอ ผู้ช่วย
ให้พระขอขมาหลวงพ่อเจ้าคุณราชก่อนแล้วก็ตามด้วยจิตอาสาค่ะ
ขอขมาคุณราชก่อนนะ ขอขมา
อยู่ด้วยกันมาหลายวันนะครับอาจจะมีเรื่องที่ เป็นกรรมทางวาจาเป็นกรรมทางความคิดเรียกว่ามโนจิตนะครับท่าน สิ่งที่ไม่ควรเหลือไว้ในโลกนี้มีสามอย่าง หนึ่งเศษหนี้สองเศษไฟแล้วก็สามเศษกรรม เศษหนี้แม้เพียงเล็กน้อยปล่อยทิ้งไว้ดอกเบี้ยทับถมได้ เศษไฟแม้เพียงเล็กน้อยสามารถไหม้บ้านเรือนได้ เศษกรรมแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเป็นตัวอุปสรรค ในการขัดขวางความสำเร็จในชีวิตของเราได้ วันนี้เราก็จะอนุญาตเปิดโอกาสให้กับคณะญาติโยมแม่แม่จิตอาสาทุกท่าน ได้มีโอกาสขอขมากับเราจะได้ให้แม่แป๋วเป็นผู้นำขอขมาครับ
ตลาด
กราบขอโอกาสค่ะ อาจาริเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง อังอปราทังขมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะทวาระตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวาระตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนภันเต หากข้าพเจ้า ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้ง
ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้ง
อันใด
อันใด
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ในพระนวกะ
ในพระนวกะ
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ตั้งบัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ